Hello สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Productive Day นะคะ เย้ คือเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเป็น Productive day ของเรานะคะ ว่าสำหรับนักกีฬากอล์ฟเนี่ย ในวันที่ Productive จริงๆ เนี่ย ต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรให้ทำบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าเนี่ย เราก็คือต้องไปซ้อม เป็นซ้อม drive ก่อนนะคะที่สนาม คือปกตินะคะ เราก็จะตื่นประมาณแบบตี 5:30ตี 5:45เนาะเราก็จะเลือกว่าโอเค วันนี้เนี่ยเราจะซ้อม drive หรือว่าเราจะออกกำลังกายที่บ้านนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเลือกเป็นซ้อม drive นะคะ เพราะว่าเราเรียนออนไลน์นะคะทุกคนแล้วเหมือนกับว่า ถ้าเกิดเราไปซ้อมตอนเย็นอย่างเงี้ยมันแบบมันดูเหนื่อยๆอ่ะเพราะว่าเราแบบนั่งจ้องคอมทั้งวันนะพอเรียนเสร็จเนี่ยอาจจะไปซ้อมเป็นลูกสั้นนิดนึงนะคะ แล้วก็กลับมาออกกำลังกายที่บ้านเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามนะคะ คนดูความสวยของท้องฟ้าตอนเช้านะคะ ก็คือดีมากๆแบบ คือเราอะชอบซ้อมตอนเช้ามากๆนะคะ เพราะว่าแดดมันแบบไม่ค่อยแบบแดดมันไม่ค่อยมีเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ออกแหละก็จะออกเปรี้ยงๆเลยนะคะ ประมาณแบบ8 โมงอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ น่าจะเสร็จพอดีแหละเออแต่ว่าความจริงนะคะ เราเนี่ยมีเรียนตอนคาบแรกเนี่ยตอน7:50นะคะ แต่ว่าเราไม่เคยทันคาบแรกเลยนะคะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา น้องกรวย3อันเนี่ยไปวางไว้ในสนามนะคะ เราจะได้แบบมีเป้าหมายในการตีนะคะ โอเคไปโอเคเราลืมกล้องอีกแล้วเนี่ย เราต้องแบบ ความจำที่ดีนะคะปามี่ โอ้ my god สวยมากทุกคน ว้าว คือดีมากทุกคน มันสวยมาก ทุกคน แดดเริ่มไล่มาแล้วนะคะ นี่ปลูกข้าวโพดได้เลยนะคะเนี่ย นี่นะคะก็คือจะเป็นที่เก็บลูกกอล์ฟเนาะที่เราตีไปเราก็ต้องมาเก็บเองนะคะทุกคน นี่ ก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำข้าวเช้ากันนะ เมนูเช้านี้นะคะก็คือจะเป็นอะโวคาโด toast นั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะทำเป็นหน้ากล้วยด้วยเนาะเพราะกล้วยมันแบบ มันเริ่มจะเน่าแหละ ก็เลยเดี๋ยวเอามากินแล้วกัน ก็เราจะใช้ขนมปังโฮลวีตนะคะ แล้วก็เป็นหน้าอะโวคาโดแล้วก็เป็น scrambled egg นะคะโอเค นี่ เสร็จแล้วนะคะ เหมือนจะ healthy แต่ก็ไม่นะคะ เพราะว่าเรามี น้ำผลไม้ที่หวานมาก ก็คือที่เราออกมานั่งเรียนตรงนี้นะคะ ข้างนอกห้องเนี่ยก็เพราะว่าพอทำครัวเสร็จใช่ไหม ห้องเรามันมืดไปเลยทุกคนแบบว่าต้องเปิดไฟตลอดเวลาแล้วถ้าสมมติเราถ่ายให้ทุกคนดูเนี่ย แสงมันไม่ได้เลยนะทุกคนแบบแสงมันไม่ได้เลยจริงๆ เราก็เลยโอเคเดี๋ยววันนี้มานั่งเรียนอยู่ตรงที่ต่อเติมเพิ่งเสร็จนะคะ ก็ บรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ
Now, tell me how to stop it.
ไกลขึ้นเปล่า
ก็นิดนึง Hello ค่ะ <laughs> แล้วก็มาซ้อมลูกสั้นนะคะ แล้วก็มีคนมาเฝ้าด้วยนะคะ ตรงนั้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปซ้อมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนที่ซ้อมเสร็จนะคะ โอเคทุกคนเราก็ <laughs> เปลี่ยนกลับเป็นเสื้อตัวเดิมอีกแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปวิ่งกัน ตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารเย็นของเรานะคะ หรือว่าดินเนอร์นั่นเอง คือเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะทำทาโก้นะคะ เราจะลองทำดูนะ คือตอนที่อยู่ที่อเมริกาคือทำบ่อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองทำที่ไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำทาโก้ beef นะคะ ส่วนผสมคร่าวๆของเรา ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ลืมถ่ายให้ทุกคนดูเลย ไม่ทันแล้วทุกคนกินหมดแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า ลืมถ่ายนะคะ ว่าตอนทำเสร็จมาเป็นยังไงนะทุกคน คิดไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันหลังอาบน้ำเสร็จนะคะ ว่าเรา ทำอะไรอีกนะคะ แบบว่าวันนี้แบบเหนื่อยมาก คือแบบทั้งวันอะ มีได้แบบพักดูหนังอะไรเงี้ยนอนชิลๆอยู่แค่แบบนิดเดียวเองนะคะ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแบบน้ำแหละ เดี๋ยวเจอกันหลังน้ำเสร็จนะคะ
เอาละค่ะทุกคนก็คือวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็คือเดี๋ยวจะนั่งเขียน planner นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะแบบนั่งดูหนังหรืออ่านหนังสืออะไรอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ Happy New Year นะคะทุกคน อาจจะเป็นคลิปแรกนะคะที่ลงในปี 2022 นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยก็คือคิดว่าน่าจะแบบ ยุ่งวุ่นวายใช้ได้เลยนะคะ ไหนจะเข้ามหาลัยมีเรียนมีสอบ แล้วก็มีกอล์ฟอีกแบบทีมชาติมีแข่งมีนู่นนี่นั่นแบบขอให้ปีนี้นะคะ เป็นปีที่ดีมากๆๆๆๆๆๆของทุกคนเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย